ระบบนะครับ
อ่า
ระบบแรกคือใช้ความร้อนจากแสงแดด ก็เหมือนตู้นู้นนะครับ ก็คือ
อ่า
ใช้ความร้อนสะสมในตู้พัดลมดูดความชื้นออก
อ่า
ครับไอโซลาร์เซลล์เป็นทำให้พัดลมทำงาน
ครับ
ครับ แล้วก็ระบบที่สองก็จะเป็นระบบลมร้อน
อ่า
ระบบที่สามคือความร้อนจากหลอดไฟ วิธีการทำงานแล้วเราเสียบปลั๊กก่อนนะครับ
อ่า
แล้วก็โยกเบรกเกอร์ขึ้น
อ่า
ไฟสีแดงพร้อมสถานะการทำงาน
ครับ อ่า
ครับ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิ สมมติเรา
ส่วนใหญ่ตั้งประมาณที่อะไรถ้าตากกล้วยอะพี่
ตากกล้วยตั้งไม่ต้องเยอะครับ
ประมาณเท่าไหร่
3 40 50 30 40อันนี้ครับไม่ต้องเยอะ
สาม
4 50 30 40แล้วแต่เราลองดูว่าเราจะ
ว่าความร้อนเท่าไหร่
ความกระด้างของกล้วย ความนุ่มของกล้วย เราต้องลองดูว่ากล้วยเรา
อ๋อไม่ควรเกิน50ใช่พี่
ทำไม่ได้น่าควรครับเราใช้ความร้อนจากหลอด
อ๋อ อ๋อแล้วที่มันทำถึง60
ไอ้ก็
70อะไรนี่ไว้สำหรับ
พวกตากปลาตากเห็ดตากอัญชันอันนั้นจะใช้
อันนั้นเป็นใช้อันนั้นต้องใช้ความร้อนเยอะ
ความร้อนใช้ลมร้อนสูง
พวกเนื้อสัตว์เนาะ
ใช่พวกเนื้อสัตว์ครับ
อ๋อ อ๋อแต่ถ้า
พวกเนื้อสัตว์ก็คือแบบ60 70ไป
ใช่ครับ
อ่าอ่าแต่ถ้ากล้วยเนี่ยไม่เกิน
ใช่
แล้วที่พวกร้อยกว่านี่คือทำไมอะพี่
50
ร้อยก็พวกที่ของสดพวกกบเปียกพวกอะไรเงี้ยส่วนมากเขาจะเร่งไว้ก่อนแล้วก็ค่อยลดอุณหภูมิลงมา
อ๋อ เร่ง อ๋อ
เหมือนไมโครเวฟใช่ไหมพี่
ครับ สมมุติอันนี้
แล้วตรงตัวออฟไม่ต้อง
เอาด้านนี้หลอดไฟครับแล้วอธิบายก่อนก็คืออันนี้คือความร้อนจากลมร้อนคือจะเป่าความร้อนจากด้านใต้ขึ้นมา
อ๋อ
ครับ
ลมร้อนนี่ก็คือเหมือนกับว่าไม่เอาแดดเอาลมเอาไม่เอาแสงไม่เอาแสงเอาลม
อารมณ์ ครับก็คือมันมีระบบที่สองคือใช้ลมระบบที่สามคือความร้อนจากหลอดไฟ ความร้อนจากหลอดไฟก็คือเรา โยกมาที่ออนหลอดไฟจะทำงาน
ก็คือใช้คู่กับลมร้อนใช้คู่กันมันต้องใช้คู่กันใช่ไหมต้องใช้คู่กันทั้งร้อนทั้งหลอดไฟพร้อมกัน
ก็ใช้คู่ครับ ต้องใช้คู่กันครับ ครับก็คือความร้อนจากพัดลมข้างล่างครับแต่กล้วยก็คือตั้งอุณหภูมิน้อยหน่อย
อืม อ่าไม่ควรเกิน50 30 ถึง 50
ครับเพราะถ้าเป็นกล้วยอ่ะมันก็จะแห้งไวถ้าอุณหภูมิเยอะแต่ว่ามันจะกระด้าง
อืม
มันจะแข็งมันจะไม่นุ่ม
ก็คือสรุปเวลาเปิดก็คือเวลานั่นก็คือปิดสวิตช์ตรงนี้
เวลาปิด
เวลาปิด
ใช้งานเสร็จปิดครับ
สวิตช์ตรงนี้ แล้วก็ปิด
แล้วก็ปรับอุณหภูมิไว้
ก็ปรับมาที่ศูนย์
ที่ศูนย์แล้ว
ศูนย์
แล้วก็
ก็ลงแค่นี้เวลาเปิดก็ตึ๊ดแล้วก็เปิดนี้แล้วก็แค่นี้เอง
ลดลง ปึ๊ดแล้วก็ปรับมา เออแค่นี้เอง
แล้วตัวแต่ตัวลมร้อนจะไม่ทำงานตลอดเวลานะครับ
อ๋อมันจะตัด
มันจะตัด
ตัด
ถ้าเราตั้งไว้50เนี้ยถ้าทำอุณหภูมิภายในได้50 มันจะตัด
อ่า มันก็จะตัดเลย
ตัดแล้วพอมัน
มันจะตัด
อ๋อตัดแล้ว
ไม่ครบมันก็ขึ้นมาใหม่
อุณหภูมิลดลงแล้วมันจะกลับมาทำงาน
อ๋ออันนี้มันก็ตัดแล้ว
ตัดแล้วครับ
อ๋อ
อันนี้หลอดไฟเราไม่ได้เปิด
อ๋อหลอดไฟอ๋อหลอดไฟ
หลอดไฟเราก็ควบคุมไว้แต่หลอดไฟมันจะไม่ตัดหลอดไฟมันจะเลี้ยงความร้อนไว้ตลอดเหมือนตากตลอดเวลา
อืม
อ๋อแต่ถ้าเราแบบไม่อยากให้มันเป็นแบบลมเป็นแสงแล้วเอาแต่ลมให้มันแห้งอย่างเดียวก็
ไม่ได้มันต้องคู่กันใช่ไหม
ก็ แล้วแต่
ได้ไหม ได้ดิ
ตัวแล้วแต่ตัวผลิตภัณฑ์ที่ว่าเราจะตากอะไรจะ
แล้วแต่ผลิตภัณฑ์เราบางทีเราไม่อยากแดดละเอาลมเอาให้มันแห้งๆก็ได้
ลม ได้ ครับอันนี้ได้ครับอยู่ที่เราประยุกต์ว่าไอเราตากแบบไหนอะไร
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าโอเคเข้าใจเก็ต
ใช้หลอดอย่างเดียวก็ได้ใช้ลมอย่างเดียวก็ได้
ทำความสะอาดข้างในก็
ก็มันเป็นตัวตะแกรงเป็นตัว สแตนเลสเกรด 304
โอ้ตักได้สองชั้นเลยพี่
นี่เอามาเพิ่มไงมาเพิ่มอีก
ครับได้สองชั้น
เยอะเลย
ชั้นหนึ่ง
เยี่ยม
แล้วตัวขอบเป็นอลูมิเนียมสามารถ
นี่กล้วยร้อนด้วย
ล้างทำความสะอาดได้
เฮ้ยเยอะขึ้นมาเดี๋ยวเอาเนี่ยไม่ตักเลย
ทั้ง ตู้เลยครับ
อ่า
ตัวนี้สามารถ
ล้างทำความสะอาดได้ทั้งตู้เลย
ครับก็คือ
คือยกตะแกรงออกไปล้าง
ยกตะแกรงออกไปล้างสามารถแปรงทาสีขัดได้เลย
ขัด
แปรง
แปรงขัด
นี่ไง
แปรง
เลยครับ
พี่ขัดเอง
แปรงใช้แปรงล้างอะไรได้
โอ้ร้อนจริงปิดแป๊บเดียว
ได้เลย
เลย อืม
โอ้ร้อนร้อนเลยใช่ไหม
ครับ
ร้อนเลย
แป๊บเดียวเนี่ย
อืมอืมร้อนเลยอืม
แล้วพวกหลอดไฟนี่คือใช้เปลี่ยนเองได้
ถ้าเป็นหลอดไฟซื้อได้ตามท้องตลาดได้
เอออบจริงๆพี่
อ๋อหลอดไฟธรรมดาเนี่ยเหรอ
ครับ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่พวกอายุการใช้งานไม่ค่อยมีปัญหามั้งหลอด
ปีหนึ่ง
ไม่น่าไม่มีอะไรครับไม่เคยมีอะไรก็ไม่กระชากไม่เปิดปิดกระชากอะไรแบบนี้
ไม่มีอะไร ไอ้ลมร้อนอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะตอนนี้มันรับประกันอยู่ในประกันเลย
รับประกันปีหนึ่งใช่ไหมถ้ามีปัญหาก็
ครับถ้ามีปัญหาก็ติดต่อ ครับ
มาเปลี่ยนให้ฟรี
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ใช้ตอนนี้ยังใช้ปิด
อ่าต้องปรับมาที่ศูนย์แล้วก็เบรกเกอร์ปิดโอเค
อ่ะเช็ด
โอเค โอเคแค่นี้ใช่ไหมไม่มีอะไร
ไม่ระวังตกนะค่ะเลย
ถ้าสมมติวันไหนแดดดีๆถ้าไม่ต้องการเสียบก็เข็นออกไปก็
เขียนไป ตากเหมือนเครื่องนู้น
ตากเหมือนเครื่องนั้นก็ปกติแค่นั้นเอง
ใช่
ก็ตากคือมันก็ไม่ต้องใช้อะไร
ไม่ต้องใช้ไฟถ้าแดดจะจัดก็ไม่ต้องใช้ไฟก็เข็นออกไปแค่นั้นเองใช่ไหม
ไม่ต้องใช้อะไร